รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นนทบุรีเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่ามีผลไม้ให้รับประทานตลอดทั้งปีนะคะ และทุเรียนเมืองนนท์กลายเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งเพราะสร้างรายได้สูงมากค่ะ
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goals unlocked, but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปพูดคุยกับเจ้าของสวนทุเรียน และผู้บริหารองค์กรสวนท้องถิ่น ถึงการอนุรักษ์บำรุงรักษาทุเรียนเมืองนนท์ให้คุณภาพดีตลอดไปค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับ วันนี้ผมพาคุณมาที่ตลาดทุเรียน ซึ่งถือว่าเป็นปลายฤดูแล้วนะครับ เราจะไปคุยกับ ผู้ร่วมสนทนากับเราสองคนนะครับ คนหนึ่งคือคุณหนึ่งฤทัยสังรุ่ง ซึ่งอยู่ในชมรมอนุรักษ์ทุเรียนนนท์นะครับ ซึ่งจริงๆหลายคนจะเรียกว่าผู้ใหญ่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณพรชัยคงชุ่ม ซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีเมืองไทรม้า เทศบาลเมืองไทรม้าจังหวัดนนทบุรี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ถามนิดนึงครับ ช่วงที่เรากำลังมาคุยเนี่ยมันก็ถือว่าอันนี้เป็นปลายฤดู
ไป
ทุเรียนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปกติฤดูทุเรียนเมืองนนท์ที่เริ่มได้กิน ปกติจะเริ่มกินได้กินเดือนไหนครับ
กลางเมษาค่ะ
กลางเมษาเพราะฉะนั้นก็คือกลางเมษาเริ่มได้กินพฤษภามิถุนาก็จริงๆก็แค่ประมาณ
กลางเมษา ใช่ค่ะ 2 เดือนกว่าๆ
2 เดือนเองนะครับ
2 เดือน
2 เดือน
ปีนี้ปีที่เรากำลังคุยนะครับ ถือว่าผลผลิตทุเรียนของนนท์เยอะไหมครับ
เฉพาะหมู่6ไซม้านะคะ2,500 ลูกค่ะ
อย่างนี้ถือว่าเยอะหรือน้อย
ถือว่าเยอะกว่าทุกปีค่ะ
เหรอครับ
ถือว่าเยอะกว่าทุกปี
ครับ
2,000 คือทุกในเฉพาะหมู่ 6 ทั้งหมดเนี่ยในสวนทุเรียนตรงนี้นะครับ
เฉพาะหมู่6ไซม้านะคะ
ประมาณกี่
82ไร่ค่ะ
82 ไร่ 2,500 ลูก ถือว่าเยอะแล้ว ถ้าน้อยเนี่ยแสดงว่ามี
หลักร้อยค่ะ
อื
เป็นหลักร้อยเลยเหรอ
หลักร้อยค่ะ
ม
ปีนี้ที่มันเยอะเพราะอะไรฮะ
เนื่องจากว่าต้นที่เราเพิ่งปลูกเนี่ยเริ่มมีผลผลิต
ต้นที่เพิ่งปลูกมีผลผลิต
เร ริ่มผลิตมากขึ้นนะคะและปีนี้ก็อากาศค่อนข้างอำนวยนิดนึง
ครับผม
ผลผลิตค่อนข้างดี
ก็เลยได้ผลผลิตเยอะ ผมก็เรียนถาม
ครับ
ท่านรองพรชัย เคยมีสวนมาก่อนในประมาณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ทำหน้าที่เป็นรองนายกเทศมนตรีของไทรม้าเนี่ยนะครับ
ครับ
มีนโยบายในการส่งเสริม เกษตรกร สวนทุเรียนนะครับ ให้พูดง่ายๆคือ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ที่ดินมันเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะว่าก็ขายกันหมดนะครับ
ครับครับครับใช่ครับ คืออย่างนี้ครับ
มีนโยบายไงบ้างฮะที่จะอนุรักษ์เก็บเอาไว้
จะเรียนให้ฟังว่างานนี้เป็นงานแรกของ เทศบาลเมืองไทรม้าเลยครับเพื่อร่วมกับทางชาวสวนชาวเกษตรกรแล้วกันนะฮะ
ที่มาเปิดที่วัดบางนาเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นปีแรกเลย
เป็นปีแรก
เป็นปีแรกค่ะ
อ๋อครับผมครับ
เลยครับ ครับผมเป็นปีแรกจริงๆครับ
ปีแรกค่ะ
ครับ
และตอนนี้ ทางเรา ทางผู้ใหญ่หนึ่งทางเทศบาลเมืองไทรม้า
ครับ
ก็มีการผลักดันให้เกิด ตลาดนี้ขึ้นมา ในการรัก ถิ่นทุเรียนนนท์นะฮะ
ครับ
ที่เผอิญเจ้าอาวาสเนี่ยครับ
ครับ
สนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับให้ใช้สถานที่ที่นี่
อ๋อให้ใช้พื้นที่ในวัด
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็มาใช้พื้นที่ของวัดเนี่ยโดยที่วัดเนี่ยไม่ได้คิดค่าพื้นที่พูดง่ายๆคือสนับสนุน
ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย ใช่ครับใช่ครับ
ให้ชาวสวนเนี่ยมีพื้นที่ขาย
ครับ ครับ
ทีนี้โอเคงั้นผมกลับมาถามพี่ใหญ่หนึ่งอีกทีหนึ่ง ปกติแล้วเนี่ย ทุเรียนเมื่อกี้ เมื่อกี้อันเนี้ย
อ่า
ผมแอบถาม
ค่ะ
ดูจากเปลือกอะครับ
ค่ะ
มันหนาๆนะครับเปลือกหนาๆแล้ว
ค่ะ
บางชิ้น
อืมอืม
เปลือกก็บางๆ
ค่ะ
นะครับไอ้ความที่เป็นเปลือกหนาเปลือกบางเนี่ยครับ มันคือสาเหตุยังไงครับอย่างเช่นเปลือกหนานี่มันเป็นทุเรียนแบบไหนครับ
คือทุเรียนสอนเป็นค่ะ
ทุเรียนสอนเป็นคือ
สอนเป็นคือออกลูกปีแรกค่ะ
ทุเรียนออกลูกปีแรก
ออกลูกปีแรกนะคะ
เราเรียกทุเรียนสอนเป็น
สอนเป็นค่ะสำหรับ
ก็คือเหมือนทุเรียนสาวนะครับ
เหมือนทุเรียนสาวค่ะแต่ภาษาชาวสวนเขาเรียกสอนเป็นค่ะ
เพราะฉะนั้นเปลือกจะหนา อ๋อสอนเป็น
เปลือกจะหนารสชาติอาจจะจางไปนิดนึงแต่ทุเรียนที่มีผลผลิตแล้วประมาณ
อ๋อ
3-4 ปีเนี่ยเปลือกจะบางสีจะเข้มกว่า
ครับ อ๋อฮะถ้าเป็นทุเรียนออกลูกใหม่เอาง่ายๆคือเรียกสอนเป็นภาษาชาวสวนนะครับมันเปลือกหนารสมันจะไม่ค่อยจัดเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นทุเรียนเปลือกบางนะครับอันนี้คือทุเรียนที่ออกลูกมาแล้วประมาณสัก
ค่ะ
3-4 ปีอะไรประมาณนี้นะครับรสก็จะดีขึ้น
3-4 ปีค่ะ เข้มข้นขึ้น
เข้มข้นครับ
เข้มข้นค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับทีนี้ผมถามผมถามผู้ใหญ่หนึ่งอีกทีนึงครับอย่างปกติแล้วทุเรียนไม่ว่าจะเป็นสอนเป็นหรือทุเรียนที่ออกผลผลิตมาสักประมาณ
ค่ะ
3-4 ปีแล้วเนี่ยนะครับราคาต่างกันไหมครับ
ถ้าตามหน้าสวนแล้วนะคะราคาต่าง
ครับ อ๋อถ้าทำหน้าสวนราคาจะต่าง
เพราะว่าเราเน้นผลผลิตคุณภาพเป็นหลักนะคะ
ครับผม
ถ้าทุเรียนสอนเป็นเนี่ยเปลือกจะหนา
ครับ
ถ้าชั่งกิโลเนี่ยผู้บริโภคจะเสียเปรียบ
อ๋อ เพราะเปลือกมันหนาไปแล้วใช่ไหมครับ
เปลือกมันหนาไปแล้วนะคะ
ครับ
และรสชาติของเขาอาจจะจางไปนิดนึงอันนี้เราก็จะขาย ใช้คำว่า drop ลงมานิดนึง
อ่าฮะ ครับผม
drop ลงมานิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นทุเรียนที่ต้นแก่คุณภาพเนี่ยเราก็จะไป
ครับผม อ่าฮะ ครับ เปลือกบาง
อีกราคาหนึ่ง
คุณผู้ชมลองดูนะครับสิ่งที่เปรียบเทียบเห็นชัดมากก็คือทุเรียนที่บอกว่าสอนเป็น เปลือกจะหนานะครับในขณะที่ทุเรียนที่บอกว่าเป็นทุเรียนที่ออกมาแล้วสักประมาณ 3-4 ปีเนี่ยเปลือกจะบางนะครับตัวเนื้อเนี่ยก็จะผิดกันเลยนะครับ ทุเรียนสอนเป็นเนี่ยเนื้อก็จะน้อยนะครับพอทุเรียนที่ 3-4 ปีเนี่ยเนื้อก็จะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่หนึ่งก็เลยบอกว่าเวลาขายเนี่ยทุเรียนสอนเป็นก็ราคาจะถูกลงมา
ค่ะ
แต่ทุเรียนที่เรียกว่าออกมา
นิดนึง
3-4 ปีแล้วเนี่ยก็จะราคาแพงขึ้นมาหน่อยงั้นผมเรียนถาม
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
ในฐานะอย่างปีนี้ทุเรียนที่เราขายกันทั่วๆไปเอาในเขตเมืองนนท์เนี่ยนะครับเอาไปที่หน้าสวนหรือมาตลาดแบบนี้ครับ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับโลละ
เราขายอยู่ที่โลละ1,200ค่ะ
โอเค 1,200 นี่เฉพาะหมอนทอง
เฉพาะหมอนทองแล้วก็พันธุ์พื้นเมืองทั่วไปค่ะ
โอเค 1,200 เฉพาะหมอนทองกับพื้นเมืองทั่วไป
ค่ะ
อะไรแพงสุดครับ
ก้านยาวค่ะ
ก้านยาวเท่าไหร่ครับ
5,000ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ไปที่สวนป้าต้อยกับลุงหมูมาก็
ค่ะ
5,000
5,000ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นอันนั้นคือ 5,000
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
1,200 ทีนี้เวลาเรามาขายในวัดหรือว่าขาย โอเคอย่างในวัดเนี่ยถือว่าไม่ต้องเสียค่าพื้นที่
ค่ะ
ก็ราคาเหลือเท่าไหร่ครับ
เราขายอยู่ที่กิโลละ1,000 บาทค่ะ
ก็ถูกกว่าตลาดทั่วไป
200ค่ะ
200นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้อของที่
เยอะ
ถูกกว่าแต่ปีนี้คุณซื้อไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าวันที่เรานำเสนอออกรายการเนี่ยก็ตลาดก็ปิดแล้วนะครับปีหน้าก็ว่ากันใหม่
ค่ะ
นะครับมาที่วัด
บางนาค่ะ
บางนาอย่าง นโยบายปีนี้โอเคเปิดที่วัดบางนาแล้วเนี่ย
ครับครับ
ผมเชื่อว่าในเมืองนนท์เนี่ยเขาก็จะมีคนที่ ปลูกทุเรียนเยอะสมมุติชุมชนอื่นๆเขาอยากจะขอพื้นที่
มา ปีนี้ก็มา
ทำไงดีครับเขาอาจจะต้องมาคุยกับทางเทศบาลทางอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างโอเคอันนี้เป็นของไซม้า แล้วก็ เขตอื่นๆก็จะมีทุเรียนด้วยเราจะทำไงดี
ทางเราครับทางเรายินดีอยู่แล้วครับแล้วปีนี้ก็มาครับ
ครับผม
ปีนี้ก็มา
อ๋อก็มารวมกันได้
มารวมกันครับ
ปีนี้บางใหญ่
ยินดี
คือไม่จำเป็นต้องเป็นไซม้าคือ
ไม่
ใช่ครับ
ที่วัดบางนาเนี่ยโอเคให้อยู่ในจังหวัดนนท์แล้วกันมารวมกันได้
ค่ะไป มาได้ค่ะ
มารวมกันได้ครับ
โอเคครับผมคือเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ไซม้าเท่านั้น
ขออนุญาตเสริมนะคะปีนี้
เชิญครับ
อ่าครับ
25 สวนค่ะ
โอเค
มีบางใหญ่มีบางรักน้อยมีบางกลางค่ะ
โอเคก็มารวมที่นี่
มารวมที่นี่ค่ะ
มารวมกันครับ
โอเค25สวน
25 สวนค่ะ
โอเคราคาก็จะขายเหมือนกัน
ราคาเหมือนกันค่ะ
โอเคเพียงแต่ว่าต่างกันที่ชนิดของทุเรียน
อ่า
ทีนี้ผมแอบถามนิดนึงถ้าคนที่อยากจะ กินก้านยาวอ่ะ ทำไงครับเพราะว่าเห็นบอกว่าต้องจองกันข้ามปี
ต้องจองค่ะ
จองยังไงบ้างครับ
คือเดือนกุมภาประมาณมันปลายเดือนกุมภาเราจะเปิดให้จองแล้วค่ะ
โดยเข้าไปที่สวนหรือว่าเว็บไซต์หรืออะไรยังไง
เว็บไซต์ของชมรม ของกลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนหมู่6ไซม้าก็ได้นะคะหรือจะเข้ากับเทศบาลไซม้าก็ได้
อือฮะ
ครับ
ค่ะเป็นเบอร์กลาง
โอเคก็คือพูดง่ายคือ search ไปที่คำว่า
เทศบาลไซม้าก็ได้ค่ะ
เทศบาลไซม้าก็ได้นะครับ
หรือจะเข้ากลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนหมู่6ก็ได้ค่ะ
โอเคอ่ะกลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนหมู่6
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ หลายๆคนเนี่ยเห็นว่าทุเรียนมันราคาดีอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อยากปลูก
ค่ะ
แล้วก็ผมเห็นนะผมก็เคยซื้อไปปลูกครับแล้วไปไม่รอดครับ
ค่ะ
<laughs> แอบถามคนที่เป็นเจ้าของสวนครับ
ค่ะ
การปลูกทุเรียนถ้าจะให้รอด อะไรสำคัญที่สุดครับแบบดูแลยังไงอะไรแบบไหนครับ
ใจต้องมาก่อนค่ะ
ใจต้องมาก่อน
ใจต้องมาก่อนเพราะว่าทุเรียนปลูกยากมาก
อืม
ดูแลประคบประหงมยิ่งกับเด็กเล็กอีกค่ะ
อืมครับ
แล้วต้องถามด้วยว่าปลูกที่ไหน
อาใช่
ครับครับครับ
ถ้าปลูกในเมืองนนท์หรือปลูกในกรุงเทพเป็นดินค่อนข้างเหนียว
อะฮะครับผม
ถูกไหมคะ ต้องยกเนินดินขึ้นมา
เราเป็นเนินขึ้นมาก่อนอืม
เป็นเนินขึ้นมานะคะทำไมถึงต้องยกเนินดินเนื่องจากว่าเวลารดน้ำเนี่ย
ครับผม จะได้น้ำจะไหลลงไปไม่ขัง
น้ำไหลๆไปไม่ขังแต่เมื่อไหร่คุณขุดหลุมนะคะ
อืม
มันจะเป็นอ่างกระทะ
อ๋อน้ำก็จะไปขัง
น้ำจะไป ขังราก
รากเน่าก็
ครับ
100%ค่ะ
พังตายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเราต้องเรียนรู้ว่าทุเรียนเนี่ยเขามีนิสัยยังไงนะคะเขาชอบ
ครับ อืม
ชื้นแต่เขาไม่ชอบแฉะ
อา โอเคชอบความชื้นแต่ไม่ชอบความแฉะโอเค
เขา ชอบแฉะนะคะเขาชอบโล่งเย็นสบายแต่ฉันไม่ชอบร้อน
โอเค
ฉะนั้นทุเรียนจะยืนพืชเดี่ยวเดี่ยวไม่ได้ค่ะ ต้องปลูกผสมผสาน
อ๋อต้องมีอะไรบังเงาให้เขาบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืมโอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาชวนสองท่านคุยกันต่อว่า โอเคการกินทุเรียนอะไรก็แล้วแต่นอกจากจะมีสตังค์แล้วเนี่ยฮะก็ซื้อไม่ได้นะครับคุณต้องจองเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อครับ
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission. Steady on my feet, I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ครับคุณผู้ชมครับเรามาสนทนากับทั้งสองท่านต่อนะครับ งั้นมาเรียนถามท่านรองนายก
ครับ
เทศมนตรีนะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเมื่อกี้เราถามไปทีแล้วครับว่าคนเนี่ยก็ขายที่มากขึ้นนะครับเราคงห้ามเขาไม่ได้ทีนี้ทางตัวของ
ครับ
เทศมนตรีหรือเทศบาลเนี่ยนะครับ มีนโยบายอะไรที่จะเหมือนสมมติเป็นแรงจูงใจถ้าคุณไม่ขายสวน ถ้า <laughs> คุณไม่ขายที่อะไรประมาณนี้ครับเราจะมี พูดง่ายๆคือเทคนิคจูงใจอย่างเช่นลดภาษีให้หรือว่ามีการเข้าไปช่วยดูแลอะไรเป็นพิเศษอะไรบ้างฮะมีไหมฮะ
ครับ ครับครับ อย่างแรก
ครับ
ผมเองก็อยากจะสนับสนุนให้ชาวสวนเนี่ยคงทุเรียน
ครับ อืม
ของคนไทรม้าเอาไว้อยู่ตลอด
ครับผม
ผมเองได้มีการพูดคุยเบื้องต้นนะครับ
ครับ
กับทางอดีตทูตพาณิชย์
อ่า
นะครับทูตพาณิชย์จังหวัด
ฮะ ครับ ครับ
ผมเองขออนุญาตสงวนนามท่านไว้ก่อนนะครับครับผม
โอเคครับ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 
มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นทีนี้ติดต่อชาวจีนที่มีกำลัง
อ่าครับ
ซื้อทุเรียน นนท์
อือฮึ
ครับบางทีเขาไปเจอทุเรียนจันทร์ระยองมันก็จะเป็นอีกเกรดอีกราคาหนึ่งแต่ผมพยายามที่จะผลักดันให้ทุเรียนนนท์ของเราเนี่ย
อ่า ครับ ครับ อืม
และโดยเฉพาะนะครับขออนุญาตนิดนึง
ครับ ครับ
ของคนไทรม้าครับ เป็นทุเรียนแบบพรีเมียม
อืม
นะครับทุเรียนแบบพรีเมียม
ครับ
มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วตรงนี้และนอกจากทุเรียนของเราแล้วเนี่ยยังมีผลไม้อย่างอื่นอีกนะครับขออนุญาตเสริมแล้วกันนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึครับ
กระท้อนมะม่วงส้มโอนะพี่นะที่เป็นทุเรียนแท้ๆครับ
นี่มีส้มโอมีส้มโอแล้วก็มีกล้วยเกล้ยก็มีนะครับกระท้อนอือฮึ
แล้วก็ กล้วยหอมครับ กล้วยหอมครับคือตรงนี้เราจะไม่ทิ้งเกษตรกรเลยแต่เนื่องด้วยว่าถ้าต่อไปมีทุนนิยมเข้ามา
อือฮึ อืม อือฮึ อืม
ผมก็กลัวตรงนี้
ครับ ครับ
ครับว่าเรื่องทุนนิยมเนี่ยครับ
ครับ เราจะทำโซนนิ่งไหมฮะโดยอำนาจของเทศบาลเนี่ยเราจะโซนนิ่งได้ไหมฮะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวเกษตรตรงนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยอันนี้เป็นโรงงานอะไรประมาณนี้เราทำโซนนิ่งเลยได้ไหมฮะ
ตอนนี้ประกาศใหม่อะตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สีเขียวแล้วนะครับสีเขียวแล้วครับ
ครับ ครับ อือฮึครับ
พื้นที่สีเขียวแล้วแต่ว่าจะเป็นโซนนิ่งห้ามต้องบอกว่าห้ามไม่ให้ชาวสวนหรือชาวบ้านหรือลูกหลานขายที่ดินเนี่ยเราห้ามไม่ได้
ยากเนาะยากใช่เพราะเป็นสิทธิ์ของเขาสมมุติเราโอเคเราห้ามเขาไม่ได้อยู่แล้วเลยว่าคุณขายได้แต่ว่าคุณขายแล้วไปทำคอนโดไม่ได้
เราห้ามไม่ได้ครับ ตรงนี้ใช่ตรงนี้ทำคอนโดไม่ได้อันนี้
อย่างเงี้ยคุณขายแล้วไปทำโรงงานไม่ได้
ทำโรงงานไม่ได้
คุณจะขายเปลี่ยนมือได้ไม่มีปัญหาแต่มันก็ต้องคงสภาพความเป็นสวน
ตรงนี้ต้องขออนุญาตเรียนว่าเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
จะไม่มีโรงงานจะไม่มีโรงงานจะไม่มีคอนโดไอสิ่งที่ปลูกสร้างคอนโดมันเนื่องด้วยประกาศมาครั้งก่อนแล้วนะครับไม่ใช่ครั้งปัจจุบันที่
ครับ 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 อืมฮึครับ ครับใช่
อยู่ณตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนต่อไปเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องชาวสวนเนี่ยเราก็จะมีการผลักดันให้เกิดเกี่ยวกับอาชีพรายได้
อือฮึ
ผลผลิตผลไม้อะไรต่างๆนะฮะหมดจากทุเรียนแล้วเป็นอะไรนะครับพี่หนึ่ง
อืม อ่า
กระท้อนค่ะ
แสดงว่าเมืองนนท์เนี่ยมันก็มีผลไม้ทอยเป็นโอเคต้นปีเรามี
ชมพู่มะเหมี่ยวก่อน
มะยง ชมพู่มะเหมี่ยวก่อนครับ
แล้วก็มามะยงชิด
มะยงชิด ครับผม
แล้วก็มะม่วงยายกล่ำ
มะม่วงยายกำ
ค่ะ
ครับมะม่วงยายกำครับ
คืออะไรเอ่ย
มะม่วงยายกล่ำเป็นมะม่วง ประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะ จด GI แล้วเรียบร้อยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
เป็นคือสมมุติเดี๋ยวนี้เขาจะพูดถึงอะไรอะฮะน้ำดอกไม้อันนี้อยู่ในตระกูลอะไรแบบมะม่วงแก้วมะม่วงอกร่องอะไรแบบหรือว่าเป็นพันธุ์ของเขาเลยฮะ
มะม่วงยายกล่ำเป็นพันธุ์เฉพาะถิ่นของเมืองนนท์ค่ะ
เป็นต้องกินสุกหรือกินดิบครับ
กินสุกค่ะ
กินสุกใช่ไหมฮะ
กินสุกค่ะ แล้วมีความหอม มีความหวาน นะคะ มะม่วงยายกล่ำลูกขนาดเนี้ยนะคะ
อ๋อ
ลูกกลมๆนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วเอกลักษณ์ของเขานะคะ เอามีดปาดชิดเม็ดนะคะ แล้วใช้ช้อนตัก
โอเคใบมา
เป็นหนึ่ง rare item เหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมอันนี้ผมเคยได้ยินชื่อแต่พอเมื่อกี้
นะครับ มะม่วงยายกำเนี่ยครับมะม่วงยายกำ
พอผู้ใหญ่พูดถึงเนี่ยเลยเริ่มนึกออกพอมะม่วงยายกำแล้วมีอะไรต่อครับ
ทุเรียน
ออกก็มาทุเรียนแล้วกลางปีเริ่มมี
ทุเรียนแล้วค่ะ
ครับ
ทุเรียน
ทุเรียนจะเป็นพันธุ์เบาก่อนนะคะพันธุ์เบาก็จะเป็นกระดุม
โอเค กระดุม
เม็ดนายเยปราง
เม็ดในยายปราง
ค่ะ แล้วก็มาชะนี แล้วก็มาตระกูลกบทั้งหมด
ชะนี กบอะฮะ
ครับ
นะคะ
ครับผม
ครับครับ
แล้วก็ถึงจะมาก้านยาว
ก้านยาวแล้วหมอน
แล้วก็มาหมอนทอง
หมอนนี่ล่าสุดใช่ไหมครับ
แล้วล่าสุดค่ะ
โอเคหลังจากหมดทุเรียนผมเห็นผมมีบางส่วนมีกระท้อนเอ้ยไม่เปิดมังคุด
มังคุดมีค่ะ
มังคุดก็มีใช่ไหมครับ
มังคุดมีค่ะ มังคุดก็มี
อ่าฮะทีนี้พอหมดมังคุดทุเรียนแล้ว
หนูลืมพูดไปนิดนึง คือมังคุดจะอยู่กับผู้พร้อมออกกับทุเรียนค่ะ
เพราะมันจะออกเพราะว่าบางคนก็บอกว่าทุเรียนกินมันร้อน
ค่ะ
มังคุดก็กินให้มันดับร้อนให้
ค่ะ
ราชินีผลไม้
มันเย็น
ราชินีผลไม้ค่ะ
ใช่ไหมครับราชินีผลไม้ทีนี้พอหมดจากมังคุด
ราชินีผลไม้ครับมังคุด
อะไรต่อไปจนถึงสิ้นปีฮะ
ก็จะมีกระท้อน
ก็จะท้อนก็จะตามมา
กระท้อนพอกระท้อนเสร็จแล้วนะคะมันก็จะหมุนเป็นส้มโอ
อ๋อครับครับ
ส้มโอแล้วก็จะมีกล้วยต่อกล้วยจะมีทั้งปีนะคะ
อ๋อครับใช่ครับ
พอกล้วยหมดปุ๊บ ก็จะกลับไปเป็น
วน
มะม่วงไอ้ชมพู่มะเหมี่ยวต่อ
อ๋อก็คือต้นปีแล้วใช่ไหมอ๋อก็จะวนแสดงว่าเรามีผลไม้กินทั้งปี
มันก็จะมา ทั้งกินค่ะ
โอเคงั้นผมกลับมาถามคุณพรชัยนะครับ
ครับ
คือเมื่อกี้บอกว่า เราพยายามไปหาตลาดที่จีนแน่นอนครับคนจีนเนี่ยเขาสนใจเยอะแต่ขณะเดียวกันเราก็เห็นว่าเขาก็พยายามจะปลูกนะ
ครับ
เอาของเราไปปลูกคือหมายจะเรียกของเราก็เอาเรียกของเราแล้วกันนะขอเคลมนิดนึง
ของเราครับ ของเรา
เป็นของเราไปปลูกนะครับเขาก็พยายามจะปลูกแต่ว่าเขาก็พยายามจะพัฒนา
สายพันธุ์
แน่นอนดินฟ้าอากาศเขาอาจจะไม่เหมือนเรานะแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ปรับไปได้แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่า
ครับ
ดินมันไม่เหมือนกัน
ครับ
สภาพอากาศไม่เหมือน
ใช่ค่ะ
ครับ
กันเนี่ย
ใช่ค่ะ
รสชาติ
แน่นอนครับผมคิดว่าทางเมืองจีนไม่อร่อยเหมือนบ้านเราแน่นอนครับ
อืมฮึอืมฮึ
ผมการันตีได้เลยครับว่าไม่อร่อยแน่นอนครับ
ครับครับต่อให้ปลูกได้นะครับ
ครับเขาถึงอยากจะมากินทุเรียนของ
อืม
คนไทยนี่นะครับแต่ส่วนใหญ่จะได้กินแค่จันทร์อย่างที่ผมบอกจันทร์ระยองใช่ไหมฮะแล้วก็ปราจีนบางส่วนครับแต่ทุเรียนนนท์เนี่ยมันจะออกล่ากว่าคนอื่นเขาเราเป็นสวนเราไม่ใช่ไร่
อืม ครับครับ ครับผม อ
ครับ
ื
เราเป็นสวนไม่ใช่ไร่และ
ม ครับผม
อย่างเช่นสวนที่ปลูกเนี่ยครับ
ครับ
ของเราเป็นท้องร่องนะฮะ
เป็นท้องร่อง
เป็นท้องร่อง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 
อืม ครับครับครับ
คำว่าท้องร่องสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเอาน้ำเข้า
อา
เอาน้ำเข้าใช่ไหมพี่หนึ่งครับเอา
ใช่ใช่
อะฮะ
น้ำเข้า
อา
แล้วมีการสาดเลย
ไม่ใช่ว่าเป็นไร่เป็นไร่นี่เราต้องเหมือนกับว่าตั้งสปริงเกอร์ใช่ไหมครับแถวระยองจันทร์แล้วหมุนเวียนอันนั้นไม่ได้ดูแลการเอาใจใส่อะไรเยอะเลยครับเปิดปุ๊บ
อาโอเค อาแล้วก็เปิดโอเค อืม อืมครับ
น้ำก็วนแต่อย่างเราเนี่ยฮะอย่างน้อยอย่างสมัยก่อนเนี่ยยังใช้
ครับ
แคลงนะฮะแคลงที่เอามารดน้ำรดน้ำรดน้ำชาวสวนรดทีละต้นทีละต้นดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยครับ
อืม อืม
คือมันเป็นเรื่องยาก
อืม
ความใส่ใจ
เรื่องยาก
ใช่ต้องเหมือนดูแลเหมือนลูกเลยนะ
เรื่องยากคนจีนเป็นเรื่องยากแน่ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผมกลับมาถามใหม่บ้านเราเนี่ยเวลาผลไม้มันดังๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีคนจีน <chuckles> เขามาเหมาไปเลยครับเหมาแบบเหมาทั้งยกสวนไปเลยที่เมืองนนท์มีบ้างไหมครับ
ชะลอ
ยังยังยัง
ครับ
ก็กำลังเริ่มการติดต่อ
ยังไม่มีเราเริ่มการติดต่อครับเพราะผมทราบมาว่าคนจีนเนี่ยเวลาจะทานเนี่ยผมขออนุญาตเน้นคนจีนก่อนนะครับเพราะเป็นกลุ่มตลาดใหญ่คนจีนเนี่ยเวลาจะทานเนี่ยสมมุติว่าคนนี้ซื้อมาเนี่ยลูกละ50,000เฮ้ยกูก็ซื้อได้ 60,000
อืมครับครับครับใช่ๆๆ อืม อื มๆๆ
เหมือนจะแข่งกันแข่งกันมีใช้เงินแข่งกันใช้เงินประมาณนี้ผมทราบมาอย่างนี้ครับ
อืม อาๆอะฮะครับ
มึงซื้อได้กูซื้อได้ขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพครับ
อืมอืมๆๆอือฮึๆ
ประมาณอย่างนี้ครับ
อือฮึสุดท้ายครับอยากเรียนถามสองท่านว่าสำหรับคนที่ อยากกิน
ค่ะ
ปีเนี้ยมันก็อย่างที่ผมบอกครับ คุณดูรายการเราวันเนี้ยตลาดที่นี่ก็ปิดไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผู้ใหญ่ก็บอกทีแล้วครับว่าจะจองยังไง ขอย้ำอีกทีครับจองยังไง เพื่อจะมั่นใจว่าได้กินแน่เพราะว่าหลังๆเนี่ยหลายคนก็บอกว่าจองแล้วมันไม่ได้ ต้องทำไงดีครับ
คือติดต่อ
กับก็ยังไงก็ต้องไปเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
คือพูดง่ายคือจองก่อนได้ก่อน
จองก่อนได้ก่อน
นะครับไม่มีอภิสิทธิ์
ไม่มีอภิสิทธิ์ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากได้ก็รีบจอง
เราจะ มีโน้ตนะคะ
ครับ
สมมติท่านจองวันนี้
อือฮึ
เราก็จะเขียนโน้ตแล้วก็จะต่อคิวกันมา
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ต่อคิวกันค่ะ
ผมถามนิดนึง
ค่ะ
สมมติผมรวย
ค่ะ
ผมแบบจองแบบทั้งสวนได้ไหม
ทั้งสวน
ไม่ได้ค่ะ
ห้ามใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
limit ไหมครับว่าคนหนึ่งควรจะสักประมาณกี่ผลอะไรประมาณนี้ครับ
คืออย่างนี้ทำไมถึงให้จองทั้งสวนไม่ได้
ครับ
ต้นหนึ่งบางครั้งมีคุณภาพแค่3ลูก
อืม
อีก 4ลูก5ลูกที่มีอยู่
ครับ
เจ้าของต้องเก็บไว้กินเอง
เพราะว่ามันไม่มีคุณภาพ
เพื่อรักษาคุณภาพ
ครับผม
รักษาคุณภาพทุเรียนนนท์ถึงบอกว่าหนูให้จองทั้งสวนไม่ได้ เราต้องคัดลูกดีให้ลูกค้า
อืม
ของไม่ดีเราต้องเก็บเอาไว้กินเอง
ครับครับผมทีนี้ผมกลับมาถามในฐานะผู้ดูแลมีนโยบายเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการเก็บรักษาสวนแล้วนโยบายที่จะสนับสนุนเกษตรกรคือโอเคมีสวนแต่ว่าบางทีอ้าวอย่างคุณพรชัยเนี่ยก็อดีตเป็นเจ้าของสวนมาก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็ขายไปแล้ว
อดีต ขายไปแล้วครับ
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางทีเขาไปเรียนหนังสือหนังหา
นะครับ
แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่ามัน เหนื่อยทำสวนมันเหนื่อยเราจะมีนโยบาย
ครับ
ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรรุ่นใหม่ยังไงที่จะให้เข้ามาสืบสานตรงนี้ครับมีไหมฮะ
นโยบายของคนรุ่นใหม่ให้มาสืบสานตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ มีไหม
อย่างแรกเลยก็ต้อง
ในที่พูดคุยกันไว้
อย่างแรกเลยต้องคงรักษาสวนทุเรียนเอาไว้ก่อน นะครับ
ใช่ต้องมีสวนก่อน
อย่างแรกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
คงรักษาสวนทุเรียนเอาไว้
ครับ
ก็จะพยายามพูดคุยกับทางลูกหลาน
อือฮึ
แต่ละสวนครับว่าอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างหนึ่งเนี่ยคือเก็บรักษาสมบัติของ
ครับ ปู่ย่าตายายไว้
ปู่ย่าตายายเอาไว้นะครับส่วนต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจและธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
ทุเรียนแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะทางนี้เองเนี่ยก็ต้องประสานกับทางชาวสวนแท้ๆอย่างเช่น
อือฮึ
พี่ผู้ใหญ่หนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
ให้ข้อมูล
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการปลูก
อือฮึ
การรดน้ำการดูแลเอาใจใส่
ให้ความรู้เขาอะนะครับอือฮึครับผม
ทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เราก็จะพยายามผลักดันให้เกิดเนี่ยนะฮะเกิดตลาดเกิดกิจกรรมภายในชุมชนขึ้นมาเขาจะได้รักษาของสิ่งนี้ไว้เขาเล็งเห็นว่าทุเรียนของเราเนี่ยมีค่า
อืม อือฮึ ครับ ครับ ครับผม
จริงๆมีค่ามากกว่า เขาเรียกฮะ
แพงกว่าทองอีกอะ
ใช่ครับ
<laughs> มีคนบอกแพงกว่าทองอีกอะ
มีค่ามาก กว่าทองอย่างนี้ครับอยากให้เขารักษาตรงนี้ไว้
ครับ อือฮึครับ
ต้องเป็นไปได้ครับอนาคตต้องเป็นไปได้ครับ
ครับผม ก็พยายามจะส่งเสริมกันอยู่นะครับ
พยายามจะส่งเสริมครับ
ครับผมครับ ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมได้คุยกับผู้ใหญ่หนึ่งกับคุณพรชัยซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีของไทรม้าเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า อันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเราด้วยนะครับแล้วก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่งของแผ่นดินไทยนะครับ คือทุเรียนนนท์เนี่ยมันก็มีความเป็นเอกลักษณ์แน่นอนฮะทุเรียนจันทร์ทุเรียนระยองทุเรียนที่ภาคใต้ทุเรียนที่ปราจีนเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับแต่เพียงแต่ว่า เราก็จะเน้นเอกลักษณ์ของนนท์ไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องทุเรียน วันนี้รายการ LIFE VARIETY นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่หนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
คุณพรชัยนะครับอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติรายการผู้ชมครับเดี๋ยววันหน้านะครับวันนี้คุณก็ได้ดูทุเรียนตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวปีหน้าแล้วกัน
ครับพี่
เวลาทุเรียนอยู่ที่ต้นนะครับเต็มไปหมดเนี่ยเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าย้ำเหมือนเดิมถ้าคุณอยากจะจองทุเรียนนะครับก็เมื่อกี้ผู้ใหญ่หนึ่งบอกแล้วนะครับ ใครจองก่อนก็ได้ก่อนวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมและผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านก็กลับลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
Got a lot of words that I be trying to say. Uncharted brand new days. Goes on but my journey's long. No matter, I keep going on. Make my own decisions. One by one, I'm on a mission, steady on my feet. I'm coming for my ambitions. Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X ชมรมเพื่อนโดมและมูลนิธิเพื่อนโดม เชิดชูศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ เชิดชูเกียรติและมอบรางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ให้นายชวนหลีกภัย ในฐานะผู้เสียสละและเป็นบุคคลต้นแบบ พร้อมมอบเกียรติยศธรรมศาสตร์สามัคคีประจำปี 2566 แก่ศิษย์มท.ที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติ เนื่องในวันธรรมศาสตร์สามัคคี ณ สมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 วันธรรมศาสตร์สามัคคี จัดเพื่อรำลึกเหตุการณ์วันที่ 5 พฤศจิกายน 2494 ที่ชาวมทก.สามารถทวงคืนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จากฝ่ายทหารได้สำเร็จ ส่วนรางวัลจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ จัดเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้ศิษย์ผู้ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ต่อต้านเผด็จการ ยึดมั่นความเป็นธรรมในสังคม ทำประโยชน์ให้สังคม ในงานนี้ได้มอบเข็มเกียรติยศธรรมศาสตร์สามัคคีให้ศิษย์เก่าที่ทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติ เช่น นายเรวัต จันทร์ประเสริฐ ประธานกรรมการอัยการ นายอำนาจเจตเจริญรักษ์อัยการสูงสุด นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม นายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายประดิษฐ์ปราสาททอง ศิลปินแห่งชาติ ปี 2566
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ LIFE VARIETY กันแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ